ทางไกลเติบเราเนาะ ธรรมชาติ ธรรมชาติเอา ทุ่งนา ออกมาจะมีทุ่งนาเนาะ นาตัวนี้ก็ถือว่า บ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้วเป็นนาเหือเนาะ ท่านผู้ชม ว่ามีละสิบสองปีเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดนา กว้างเติบ ทางหลังก็คือบ่ของม่วนมานำหลัง มานี่ประมาณ โย่ได้เลยห้าหกลักได้มานี่ได้ เข้ามานี่ ห้าหกลักน่าจะได้ ทางก็จากเนี้ยอยากลุกล่างจังหน่อยเนาะท่านผู้ชม เบิ่งพระให้เราไปก่อนก่อน ไปเน้นก้อนในเส้นก้อนเออ ลุยเลย เฮ็ดหยังเจ้าสิกินหมากไม้นี่บ่
มาก
จักแหละเฮากินอยู่แล้วล่ะ
มากมาก
มากอันนั้นตะไคร้บ่
เทปไปเลย
ซีมเบิ่งดู
เออหลายทุกคน
มันหวานแท้ได้หมาก นี่
มาก
ซีม
คือเคยกินนี่นะมาก
กินเบิ่งแล้วได้หามกันออกจากป่าได้บ่เป็น
บ่กล้ากินเลย ถึกมากนะ แดงคักขนาดเลย ไปหาเรากินพักอย่างเพื่อพูดกับทุกคน เป้าหมายไปเมื่อนี้
มากหยังก็ย่าอัน บ่แปลงบ่น่าสิซีมแล้วเบิ่งเนาะ
หลายเท่มาก
หวานๆนะ
ว่าพยากมากอย่างเนาะ
เห็นมันเมาก็ห้ามได้ออกนะได้
ไปเดินทางก็ต่อทุกคนไปเบิ่งข้างหน้า
อืม
น่าจะมีนะบางอย่าง ไปเห็นเฮ็ดเห็นหอยแล้วก็เก็บเฮ็ดเก็บอย่างไปกิน
นกหลายแท้
คุยต่อ
อย่างนี้น้อยเสียงนกเนาะ
มั่งมั่งน้ำเต้า
เจ้าบ่กล้ากินปะ
ฮะ
ห้ามค่อยหน่อยเด้อ
เนี่ยบ่เคยกิน
กินแล้วมั้งค่อย ไปพักหน้ามั้ง
ไปไป
ขึ้นพุ่นละท่านผู้ชม ตัวนี้ก็สิเป็นหน้าเก่าแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้ว
คนมักบ่คือกันทุกคน
หน้าเฮือเก่า
บางคนเขามักเข้าเมือง หานั่งจิบ ยามเย็นๆเขามักไปเลาะป่า
ว่าขมวนมันไปก่อน
เลาะป่า
ไปเลี้ยวขวาเด้อ บนทางเก่าหั่นล่ะ
โอ้อากาศเย็น
โย มาป่ามาดงมันก็เย็นแล้วว่าของ วิวธรรมชาติ เห็น เขาบ่เอาลายเสดงนี่แหละนี่ มักอย่างกับมักอันน่ะ นกยังฮ้องนกกดบ่
เสียงนกกด
นกกดนกหอนมันหลายแต่เก่า
ก็หลายอยู่นี่เนาะ เป็นบกขวดเพราะว่า ห้วยมันอะบกขวด ห้วยมันหล่นมัน
เออมาหวดแต่เก่าสลายแท้ดอก น้ำห้วยนี่แห้งแล้วบ่ ขึ้นตัวนี้ ขึ้นตัวบนก่อไฟบ้าน เข้ามาฮอดป่าแล้ว
สถานชาติโบราณ
ตัวนี้ <laughs> ดงเนาะดงดงบ่อนหัวหน้าบ่ทันได้เช้า ปะหลายปีแล้วบ่ได้เฮ็ด
ป่า คือว่าเขตนี้ถือว่ามี
เบาขมวนเพิ่นยังมานำหลัง
เตยได้ ป่าเตยได้ แต่ว่าเขตในเมืองนี่เขาบ่ได้ตั้ง
เตยเตยตามชาตินั่นแหละ
เป็นแบบอย่าง
ทางนั้นก็สิเป็นทางควาย แต่ว่าควายก็บ่หลายแล้วซุมื้อนี้มันสิเป็นห้อยงัวดีกว่าทางห้อยงัวเนาะ เฮ็ดเห็นฝนฝนตกก็พอได้กินอยู่ท่านผู้ชม มันตกห้าหนึ่งเนี่ยมันก็ออกเนาะ เฮาออกไปพี่ นกหนูก็เงียบแต่เก่าซะโย บ่เว้าเลย
ตอนนี้ถือว่าถ้าเป็นชุดนี้
มาป่าเนี่ยก็ ม่วนไปนิดนึง
ฝนมันบ่ตก มื้อนี้ค่อยมาก็แม่นว่าสิบสามเมษายนทุกคน น่าจะเป็นสองห้า
หกหลายแล้ว
สองห้าหกหกเนาะ
ทางนั่นก็บ่ได้มาหึงแล้วมันจะหกนะเด้
สิบสามเมษายน
โอ้ ผ้านี่เหี่ยวะ
ส่วนหลายค่อยสิบ่มักโฟกัสเรื่องมือเรื่องวัดทุกคน คือถ้ามาไป เราบ่บ่ได้มื้อใดบ่ได้ไปบ่อยู่
ต้นอันนี้นี่
ซ้ำ
เห็นสิเว้าแล้ว
เปิดร้านซ่อม
เป็นต้นเป็นหนามแต่ว่าเป็นหักยาเด้อแต่เจ้าสิเอิ้นในใดเนาะทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนาะนี่ บ่แม่นผักติ้วบ่แม่นผักหยังมัน
ซื้อ แก่
เป็นประเทศต้นที่ว่าน้ำแท่งเนาะเป็นยาเด้อสิบ่ของยาเลยเด้อ สิพันเบิ่งเด้อท่านผู้ชม พันเบิ่งเปลือกมันสิเป็นจังได นี่มันแก่นนะ นี่ เป็นแก่นๆนี่ เห็นบ่ หักยาดีไอ อันนี้แช่ใส่น้ำกินรส เปลือกมัน เป็นไอนี่ถือว่าเศร้ายาพื้นเมืองเฮาแต่พ่อแต่แม่ เปลือกอันนี้ก็บอกให้ท่านผู้ชม เป็นประโยชน์เนาะ ต้นน้ำแท่ง เห็นประเภทมากมันแล้วเฮาเอาไปแช่ใส่น้ำให้ไก่กินแล้วมันบ่อยากเหงา
มากนี่ถือว่าหลาย
กินได้ไหมข้อยก็ยังกินปานเมา
ได้หลาย
กินแล้วนะ
มากน้ำเต้าบ่
มักน้ำเต้านะมักตะไคร้นะ
เออมักแต่ไกล หลายทุกคน
เออ ค่อยกินห้ำบ่ได้บ่สดนะ นี่
มีหลาย
นี่ กินเจ้าบ่กล้ากินเนาะ
ฮะ กินแล้วเขาก็เห็น
กินข่อยนะ
มักน้ำเต้า มักแต่ไกล
เห็นเบื่อค่อยเบื่อแล้ว ได้บ่น้อเห็ดมันน่ะฝนบ่ตก
กินบางอย่างบ่มีบ่
มีระยะเขาตัดเครือมัน
ฮะ
ยะเขาตัดเครือมันแล้วมันดับ มันเป็นเครือเด้
เออ
ต้นบางอย่างเป็นเครือ
ก็ขอให้ เดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะท่านใดที่อยู่กับพ่อกับครัวก็ขอให้มีความสุขหลายๆทุกคน ปีใหม่
ไปกลับบ้านมาเนี่ยแต่เฮาบ่าวขมวน
ครับครับ
เพราะว่ามัน มากไม้มักตอกเฮ็ดมันก็บ่ออกแล้วมัน สวยแล้วออกไป ออกไปหารถบ่จะไกลรถแน่เนาะออกทางเก่าหั่นแหละ
ครับพี่น้อง
โอ้ย อืม กลับ พี่น้อง โอ้ย ออกทางเก่าพุ่นละ อยู่เฮือนก็บ่จักสิอยู่ฮ้อนมาแล้วก็พอคลายเครียดจักเล็กจักน้อยแล้วก็กลับ บ่อยากไกลรถแหน่เพราะว่าน้ำก็อึดเพราะว่าน้ำสิหมดละบังเดียว ถือน้ำมา มื้อนี้อากาศร้อนก็พอสมควรเนาะ จักจั่นก็หลายแต่เก่าบ่อยากมีแล้วเดี๋ยวนี้จักมันเป็นจั่งใด ผู้ เสียงน้องอยู่ภู หกผู้ที่ลมแต่ควายเนาะ ทางควายเออเออ แค่แม่นบ่มีป่าไม้นี่แห้งเต็ก มันฮ้อนบ่ขมวดน่ะ อันนี้มันอยู่ได้นะป่าไม้นี่ทางเฮา
อันนี้คือกกอีที่น้องแป้ง
เออก็อินทีนะ
เนาะ
อ่า
คล้ายๆคือกกอีที่
แม่น ต้นดูอยู่อันหน้าเจ้าบ่มีบ่ยังเหลือค้างบ่
โอ้เบิด
หมดเนาะ จงไว้แหน่ คือค่อยๆก็ยังจงไว้ให้บ่ต้นซีต้นนี่
เรียนเป็นอะไรนะมา
จงไว้หลายต้นอยู่ค่อยเห็นเขาบ่ ลักเฮ็ดใช่เขาตัด ก็สี่ห้ามื้อก็มาเทื่อนึงหรืออาทิตย์หนึงมา เทื่อนึงสองเทื่อ อันนี้ก็ต้นดูนี่จงไว้นี่ ใหญ่เติบเลยเด้นี่ โอ้ ตัวนั้นก็ต้นซี งัวควายมันไปกินไสน้ำ จักรจันทร์สลายแล้วอยู่ห้องแถว มันทำบ่ได้ไป ไปไวแท้ เห็นบ่มากนะบ่เห็นบ่
มากมันเหี่ยว
เหี่ยวแล้วมันขาดน้ำบ่
มันห้วยมันโดดมันชุกโดด
มากเจ้ากินวังนั่น
อันนี้เป็นมะขวด
เออมาหวดเพิ่นฮู้อยู่ดอก อันนี้มันเหี่ยวหมด มันขาดน้ำไหลเหี่ยว
มันห้วยมันเหี่ยว แซ่บเลย เป็นทั้งหมักไม้หวานแล้วก็เป็นทั้งอันสมุนไพร
เออมันเป็นยาพร้อม เพิ่นละฮู้ยาบ่าวขมวนก็ได้ บ่แปลงบ้านนาแล้วบ่จักฮู้บ่ได้มีแต่ว่ากินแล้วกิน
ก็ เป็นทั้งยาสู้กำลัง
โอ้เอาหากมันบ่ต้มกิน
ต้มมันไม้มันก็ได้
เออต้มไม้หรือว่าหากหรือว่า มากมันน่ะ
เอาไม้มันมาเผาไฟนี่ก็มันหอมมันที่ไม่กลิ่นหอม
เออ เออ อายุเจ็ดแปดสิบนี่ก็ได้เมียย้อนได้เนาะเออได้ลูกย้อนได้เนาะ <laughs> ขาขาเตียงหักแล้วบ่เป็น <laughs>
เป็นยาสู้กำลัง
สาวน้อยตกเตียงบ่ไปท่าเด้
บำรุงสุขภาพแหละ ว่ามันเป็นถอนพิษ
อ่า
เพราะว่าคนเฮาบริโภคเหล้าเบียร์ถือว่าเป็น
จะน้อยอัน
เคมีหลาย
จะน้อยอันท่านผู้ชมเห็นในคลิปแล้วเพิ่นสั่งแล้วมาเอาอยู่หน้าค่อยนี่นะเจ้า เอาไปให้เพิ่นพากไปให้
ต้มกินบำรุงสุขภาพ คลิปนี้ก็สิบ่มีสาระปานใดทุกคน ก็ตั้งใจพา เดี๋ยวมาเลาะดิป่า มาพักผ่อน
เพิ่น บ่อยากให้หมู่เพิ่นอัน ดึงไปเสพขี้บอกขี้บอดพอได้กินกินบ่ได้แล้วก็จำเป็นพาเดียวมา
งด
แต่ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะ
งดงานดนตรีมาหาเลาะลิ้นก่อน
เออ ไปไปป้าว่าจะก็เลยมาแล้วก็เฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมเฮาเบิ่ง มีหยังก็เข้าไปภาคกดติดตามเบิ่งเนาะมีหยังก็เข้าไปเยี่ยมไปคอยเบิ่งแน่เนาะ คลิปนี้ก็สิได้ขออำลาพระจากอันนี้มาฮอดรถแล้วตัวนั้นก็คือห้วย ทางท่านผู้ชมเนาะ ตัวนี้เราเป็นซองเปิดใหม่ มีหยังก็สนับสนุนเดี๋ยวพ่อได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ หมดทุกคนหมดทุกคู่ทุกคนหมดทุกเส้นทุกสายเนาะเอ้า คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะสบายดีหมดทุกคน